รู้จักประมาณในการบริโภคปัจจัยสี่ ใครก็จะแปลว่าบริโภคอาหารก็แล้วแต่หลวงปู่ขอแปลว่าบริโภคปัจจัยสี่ปัจจัยสี่ก็คือที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคแล้วก็อาหารการกิน รู้จักประมาณก็คือไม่ใช่เอาพุงเป็นประมาณ โภชเนมัตตัญญุตาไม่ใช่โภชเนมัตตัญญุตุง เอาพุงเป็นประมาณอย่างนี้ไม่ได้ กินแล้วแหมวันนี้โอ้โหแน่นเลย นั่งสมาธิไม่ได้แล้วต้องเอาเท้าเอาแขนเท้าหลังแล้วนั่งแอนพุงเลย ทีนี้ทำไงแหมมันชักไม่ได้สมาธิแล้วชักเป็นกะทินอนก่อนแล้วกันหลวงพ่อ เดี๋ยวตื่นมาก็ทำสมาธิพอตื่นมาอ้าวหมดเวลาแล้วจะไปทำเรื่องอื่นอีกแล้วนี่ เป็นคนไม่รู้จักประมาณในการบริโภคปัจจัยสี่นี่มันจะเป็นธาตุของกามคุณเขาเรียกเป็นธาตุของความอยาก เป็นธาตุของตัณหาความทะยานอยากเป็นธาตุของ ความระโมบ แล้วก็ข้อสุดท้าย ชาคริยานุโยคประกอบความเพียรของบุคคลผู้ตื่น พระเณรเนี่ยต้องกินน้อยนอนน้อยภาวนามาก ไม่ใช่กินก็มากเอาไว้นอนก็ให้มากเอาไว้แต่ทำงานและภาวนาให้น้อยอย่างนี้มันก็เรียกว่าตัวขี้เกียจวันนี้หลวงปู่เดินไปหลังวัดไปเดินดูงัว คนก็ซื้องัวมาถวายวัดเอามาปล่อยถ่ายชีวิต หลวงปู่ก็ไปยืนดูนั่งดูมันแล้วก็บอกไอ้คนเดินตามเนี่ย รู้ไหมว่าไอ้ทำไมมันถึงเกิดมาเป็นงัว เขาถามมันทำไมก็พวกขี้ทั้งหลายพวกขี้เกียจ ไอ้คนขี้เกียจทั้งหลายเนี่ยมันจะเกิดมาเป็นงัวเป็นควายภพต่อไป เอาหลังสู้ฟ้าหน้าทิ่มดินเดินไปเรื่อยพวกไม่ขยันหมั่นเพียรไม่รู้จักเอา ความสามารถของตนให้เป็นที่พึ่งของตนและคนรอบข้างคนขี้เกียจสันหลังยาวเกิดต่อไปชาติหน้าก็กลายเป็นงัวเป็นควายหลังมันยาวงัวควายนี่หลังมันยาว มาใช้ไถนาแทนชาวบ้านทำงานหนักก็ไม่สนใจสุดท้ายก็โดนฆ่าเนื้อไปทำลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ย ในโภชเนมตัญญุตาสำรวมสังวรระวังก็เรียกว่าอินทรีย์สังวรและกชาคริยานุโยคประกอบความเพียรของบุคคลผู้ตื่นเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นหลักของการทำผู้คิดไม่ผิดพลาด ของสมณสารูปเรียกเต็มๆว่าอปัณณกปฏิปทาข้อปฏิบัติไม่ผิดสามอย่าง งั้นต่อไปนี้พวกเราทุกคนเมื่อพรุ่งนี้บวชแล้วเนี่ยจะต้องมีหลักสามอย่างนี้ พูดอีกครั้งว่าหลักสามอย่างคืออะไรหนึ่งสำรวมสังวรระวังอินทรีย์ทั้งหกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ สองก็คือ รู้จักประมาณในการบริโภคปัจจัยสี่ สามก็คือประกอบความเพียรของตนให้ถึงพร้อม เรียกว่า ไม่ได้เป็นคนมักกินมักนอน เป็นคนรู้จักขยันหมั่นเพียร อย่าเอาแต่กินแต่นอนอย่างเดียว ต้องรู้จักที่จะภาวนาพัฒนาตัวเองยกฐานะตัวเองให้สูงขึ้นโดยเฉพาะฐานะทางจิตใจ อย่าให้ต่ำทรามหรือตกต่ำ บวชเข้ามาแล้วแย่กว่าเก่าก็ถือว่าใช้ไม่ได้ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเป็นงาน ที่เราต้องทำ เป็นกิจที่ต้องทำเป็นเรื่องของสมณวิสัย เป็นสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้เพราะไม่มีสิ่งเหล่านี้ชาวบ้านเขาก็ไม่รู้ว่าจะไหว้เราทำอะไร และเราก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปให้กับชาวบ้านที่เขาไหว้ แต่เราอยากให้ชาวบ้านเขาได้บุญจากเราที่ไหว้เราก็ต้องทำอย่างที่ว่านี่แหละ มันถึงจะสำเร็จประโยชน์ของสมณะสักยตระกูล วันนี้ก็เห็นพอสมควรกับเวลาพรุ่งนี้เช้าก็อาจจะตื่นสักประมาณตี 5แล้วก็แต่งตัวเรียบร้อยก็มาพร้อมกันที่ศาลาประมาณ6 โมงเช้า 6 โมงเช้าก็ถ้าเป็นไปได้ก็ทานข้าวพรุ่งนี้ก็คงทำข้าวต้ม6 โมงเช้ากินข้าวต้มเสร็จแล้วก็มาพร้อมกันที่ศาลา แล้วก็ค่อยมารับผ้าไตรจีวรขอเข้ามาพ่อแม่อีกครั้งหนึ่ง ในวันพุธนี้ 6 โมงครึ่ง พอ 7 โมงพระอุปัชฌาย์ท่านจะมาบวชสามเณรคือบวชเณรก่อนบรรพชาเป็นสามเณรแล้วก็สายๆก็เข้าโบสถ์บวชพระ เรียกว่าอุปสมบท การบวชเนี่ยมันมีอยู่สองกิริยาคือสองช่วงช่วงแรกเขาให้บรรพชาเรียกเป็นว่าปัพพชา คือการพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือการบวชเณรพอบวชเณรแล้วจึงจะยกฐานะสมัยก่อนครั้งโบราณเนี่ยเขาบวชเณรกันเป็น10 ปี20 ปีบางคนบวชเณรจนแก่ใกล้ตายถึงยังไม่ได้บวชพระ ถามว่าเพราะอะไรก็เพราะพระอุปัชฌาย์เห็นว่าเธอมีนิสัยอันไม่เหมาะที่จะยกเป็นพระก็ให้เป็นเณรอยู่อย่างนั้น แต่ก่อนจะมาเป็นเณรเขาก็ให้บวชชีปะขาวเนี่ยถือศีลแปดแบบเนี้ย พระอริยะเจ้าบางองค์เนี่ยอยู่จน6 ปีนะถือศีลแปดถึงจะได้มาบวชเป็นสามเณรเป็นบรรพชาเป็นสามเณร บางองค์นี่บวชถึง12 ปี พวกเรานี่มันมีบุญดีนะ มาอยู่ได้ไม่กี่นาทีอ่ะ ได้จากบวชละ มันก็ถือว่ามีบุญดีกว่าพระอริยเจ้าสมัยเก่า สมัยเก่าเนี่ยลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นการอยู่ดิถียปริวาสกรรมหรือมาดูกิจกรรมและการกระทำของเธอและความประพฤติของเธอนิสัยของเธอ กิริยาอาการของเธอว่าเหมาะสมที่จะมาเป็นสักยะตระกูลไหม สมัยก่อนเขาไม่ได้บวชง่ายเหมือนสมัยนี้ ยิ่งตอนพระพุทธเจ้าทรงพระชนชีพอยู่นี่บวชยาก บางคนอยู่กันไป10 ปี นุ่งขาวห่มขาวโกนหัวอยู่อย่างเงี้ยเป็น10 ปีกว่าจะได้มาบรรพชาเป็นเณรและจากเป็นเณรก็อยู่ต่ออีก จนเห็นว่ากิริยาอาการอ่อนเหมาะสมสอนง่ายว่าไม่ยากจึงจะยกขึ้นมาเป็นภิกษุ เรียกว่ามาบวชพระ พอบวชพระพอดีเสร็จก็บรรลุอรหันต์พอดี เพราะอะไรภูมิธรรมมันสั่งสมมาตั้งแต่สมัยเป็นนาคเป็นชีปะขาวเป็นสามเณรอย่างนี้เป็นต้น แต่พวกเรานี่ก็ถือว่ามีบุญมีวาสนา นั้นพรุ่งนี้ก็ พร้อมกันที่ศาลาหลังจากทานข้าวเช้าแล้วไม่ช้าไม่ต่ำกว่า 6:30 นแล้วกัน ส่วนญาติโยมพุทธบริษัทเดี๋ยวก็แยกย้ายกันไปพักให้สมภารและพระผู้เฒ่าพระผู้ใหญ่ในวัดเขาคงจะดูแล หาผ้าห่ม ที่นอนที่ นั่งอันเหมาะสมให้แก่ญาติโยมด้วย แล้วก็ พวก นาคก็ เดี๋ยวเขากลับไปพักไม่ได้กินข้าวเย็นแล้วไม่ใช่เหรอ มีไหมเขามีน้ำปานะเลี้ยงไม่ใช่เหรอ แต่เดี๋ยวท่านนายอำเภอจะเป็นประธานมอบผ้าไตร ให้แก่พวกเรา ฐานะที่ ถือว่าเป็นตัวแทนของข้าราชการ ที่มาร่วมอนุโมทนามามอบผ้าไตรให้เป็นเกียรติกับพวกเรา ท้ายที่สุดนี้ก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของท่านที่รักทั้งหลายที่อุตส่าห์เสียสละเวลา และก็ขออนุโมทนาต่อพ่อแม่ผู้ปกครองที่รักทุกคนที่อุตส่าห์นำลูกหลานเอามาฝากไว้ในพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะในอาวาสวัดอ้อน้อยธรรมอิสระแห่งนี้ก็ถือว่าท่านให้เกียรติให้ความไว้วางใจที่จะเอาลูกเอาหลานมาอบรมสั่งสอนในอาวาสนี้ ก็ขอบอกว่าจะพยายาม สอนเท่าที่จะสอนได้สั่งเท่าที่สั่งได้ดูแลเอาใจใส่เท่าที่สามารถจะดูแลเอาใจใส่ได้ เพื่อให้พวกเขาทุกคนได้เข้าใจรู้จักสภาพธรรมที่ปรากฏตามชีวิตของตน ที่เป็นเรื่องจริง ในชีวิตตนของตนที่สามารถจะนำเอาไปใช้เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตในโอกาสต่อไป ให้ทุกท่านจงสุขกายสบายใจสุขภาพแข็งแรงรุ่งเรืองเจริญเจริญธรรม
สาธุค่ะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ
วันที่5ตอน5 ธันวาเนี่ย6 โมง 5 โมงเย็นเราจะมาสวดมนต์กันที่นี่เพื่อถวายพระราชกุศลและเปิดโอกาสให้ชาวบ้านเข้ามาร่วม ที่จริงเคยประกาศไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วว่าทุกปีของวันที่5เราจะมีการจัดกันอย่างนี้ ให้เป็นกิจวัตรเรียกว่าเป็นงานประจำปีของ โรงเจของอาวาสของมูลนิธิ เพื่อให้ประชาชนทั่วๆไปได้มีส่วนมาแสดงความจงรักภักดี แล้วก็จะมีการเฉลิมฉลองอะไรก็ว่าไปที่หลัง ก็ พิธีกรจะทำไงอาจจะมอบพระไตรกันแบบไหนเอา เชิญ
ค่ะเรียนเชิญทุกท่านนะคะน้อมนมัสการในความเมตตาของหลวงปู่ค่ะกราบ กราบ